นี้โฆษกของกรรมาธิการคุณวีรพัฒน์คันทะออกมาบอกว่า พระก็เหมือนดารานะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกอินฟลูเอนเซอร์มันจะมีผลต่อความคิดต่อทัศนคติ ถ้ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ย การออกมาเชียร์หรือออกมาพูดในลักษณะจูงใจให้ลงทุนธุรกิจ ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ในฐานะที่ว่าพระก็เหมือนกับดาราครับก็ถ้าภาษาอังกฤษเราเหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์เนาะก็คือผู้ที่มีผลนะครับต่อ ความคิดนะฮะแล้วก็ทัศนคติต่างๆถ้าไม่ใช่กิจของสงฆ์ผมคิดว่าการที่ออกมาเชียร์หรือว่าออกมาพูดนะฮะในลักษณะที่มีการจูงใจให้ มีการลงทุนธุรกิจหรือว่ามีการพูดถึงธุรกิจในทางใดทางหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วทางกฎหมายแล้วเราอาจจะยังไม่สามารถตอบได้แบบชัดเจนนะฮะว่าเป็นอย่างไรในส่วนหนึ่งกระแสสังคมเนี่ยก็ได้พิพากษาแล้วกันใช้คำว่าพิพากษาลงไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับว่าการกระทำในลักษณะดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือดารานะครับก็ ตรงนี้มีความไม่เหมาะสมอย่างมากถ้ามีการพูดคุยกันนะครับ น่าจะเป็นประเด็นแบบอย่างนะครับที่จะ ดำเนินการ ในระยะยาวด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆก็ต้องเรียนให้ทราบตามตรงว่าเรายังมีพระสงฆ์องค์เจ้านะครับที่มีลักษณะเดียวกันอีกหลายหลายรูปนะฮะที่มีการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการเชียร์ธุรกิจหรือว่ามีการกระทำใดนะฮะที่เรารู้สึกว่าไม่เหมาะสมนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของ
อ้าวคุณผู้ชมล่าสุดปรากฏไม่ได้ไปต่อแล้วฮะคือเมื่อสักครู่เนี่ยคุณวีรพัฒน์บอกว่าพระก็เหมือนดาราเหมือนอินฟลูเอนเซอร์มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าสู่ที่ประชุม ปรากฏว่าหลังจากไปเสนอต่อที่ประชุมครับคุณผู้ชมครับพบว่าเรื่องนี้ต้องมีผู้ร้องเรียนเข้ามาจึงจะสามารถหยิบยกมาพิจารณาในนามคณะกรรมาธิการการศาสนาได้ เรื่องนี้จึงถูกพับไปเป็นที่เรียบร้อยไม่ถูกบรรจุในระเบียบวาระการประชุมของคณะกรรมาธิการแล้วครับต้องมีคนไปร้องเรียนตูน
อ๋อ
ถึงจะบรรจุได้
ทนายเดชาอาจจะฟังพี่ไก่อยู่นะคะ
ไปเลย